เห็นคนเยอะๆกับบรรยากาศคึกคักแบบนี้เพราะว่าเป็นงานประจำปีที่มัสยิดจักรพงษ์หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะซึ่งพี่น้องมุสลิมที่นี่เนี่ยก็จะนำอาหารของแต่ละบ้านค่ะมาออกร้านกันมีให้เลือกมากมายเลยทั้งของคาวแล้วก็ของหวานแต่ว่าอิ่มมนต์รสวันนี้ค่ะจะพาไปทำความรู้จักกับอาหารหนึ่งอย่างที่หากินยากมากๆแล้วก็แทบไม่มีคนทำแล้วแถมชื่อเรียกเนี่ยยังเก๋ด้วยก็คือข้าวบุหรี่ค่ะจะหน้าตาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ
สีสันสวยกลิ่นหอมเครื่องเทศและมีรสชาติเฉพาะตัวคือสามสิ่งที่ขาดไม่ได้ของข้าวบุหรี่ หากกว่าจะหุงออกมาได้สักหม้อไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะความอร่อยของข้าวบุหรี่ยังอยู่ที่วัตถุดิบและความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำ เริ่มตั้งแต่ตัวข้าวที่ต้องใช้ข้าวพันธุ์บัสมาตีจากอินเดียเพราะนอกจากจะเม็ดเรียวยาวสวยแล้วก็ยังกินแล้วเบาท้อง โดยจะต้องนำข้าวมาแช่น้ำก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้เม็ดข้าวยืดตัว จากนั้นนำมันลวกและต้มในน้ำที่ใส่ลูกกระวานเทศ กานพลูและใบเตยลงไป รอจนสุกจะทำให้ข้าวไม่เกาะกันเป็นก้อน ระหว่างที่ลวกข้าวก็นำอบเชย กานพลู ลูกกระวานเทศ หอมแขกเจียว และเนย มาผัดเข้าด้วยกันให้กลิ่นหอม ตามด้วยข้าวที่ลวกเสร็จแล้ว ก่อนเติมสีลงไปเพิ่มความสวยงามซึ่งจะใส่กี่สีก็ได้ เช่นสีแดงและสีเขียวจากสีผสมอาหาร สีส้มเหลืองจากหญ้าฝรั่น สุดท้ายคือนำเนยมาวางไว้บนข้าวเพื่ออบควัน ปิดหม้อแล้วรอประมาณ สิบห้า นาที ข้าวบุหรี่ก็เสร็จเรียบร้อย
คือมันเป็น ข้าวบิรยานีเนี่ย คือมันเป็นข้าวที่กำเนิดเกิดมาจากทางตะวันออกกลาง พอตะวันออกกลางไม่มีข้าวแบบบ้านเราไม่มีข้าวหอมไม่มีข้าวอะไรเขาก็ใช้ข้าวนี้ไงความนุ่มมันจะนุ่มกว่า ข้าวมันเบาท้องทานแล้วเบาท้องมันไม่หนักท้อง ข้าวบ้านเราทานเข้าไปบางทีครึ่งชามอิ่มแล้วแต่นี่ทานได้พูนจานก็ยังได้อยู่ ข้าวมันเบาเนื้อข้าวมันเบาข้าวบัสมาตีเป็นข้าวเม็ดยาวเป็นข้าวของอินเดียซึ่งบ้านเรานี่ปลูกไม่ได้ ปลูกได้ประเทศเดียวแล้วก็ก็ส่งขายทั่วโลก
ผู้สืบทอดสูตรข้าวบุหรี่หนึ่งเดียวของชุมชนมัสยิดจักรพงษ์คือบังมัดประเทืองฤทธิ์สง่าที่ทำข้าวบุหรี่มานานกว่า สี่สิบ ปี เพราะสมัยก่อนครอบครัวเปิดร้านขายอาหารและหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อก็คือข้าวบุหรี่ โดยบังมัดเล่าว่าข้าวบุหรี่เป็นอาหารที่มาจากตะวันออกกลางและมีชื่อเรียกดั้งเดิมว่าข้าวบริยานีที่มีความหมายว่าข้าวที่หุงกับเครื่องเทศจนมีการเรียกเพี้ยนมาเป็นข้าวบุหรี่ในภายหลัง ซึ่งนับวันก็ยิ่งหากินยาก เพราะรู้สูตรอย่างเดียวไม่พอ แต่ยังต้องอาศัยประสบการณ์ความชำนาญในการทำด้วย เพื่อให้ทำข้าวบุหรี่ออกมาได้รสชาติกลมกล่อม พร้อมกินคู่กับแกงต่างๆ เช่นมัสมั่น แกงกุรุมา หรือจะกินง่ายๆกับปลาทอดและไก่ทอดก็ได้ ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา บังมัดเปิดเตาเฉพาะกิจ หุงข้าวบุหรี่ให้คนที่มาร่วมงานประจำปีของมัสยิดจักรพงษ์ได้ลิ้มชิมรส
ค่ะอร่อยมากข้าวบิรยานี่กับเอ่อมัสมั่นเนื้อเพราะว่าจริงๆแล้วอะทานข้าวบิรยานี่มาหลายที่แล้วแต่ว่าที่เนี่ยเป็นแบบครบรสเลยทั้งสีรูปร่างกลิ่นดีมากแล้วก็การ presentation ของอาหารก็ออกมาดีมากเช่นเดียวกัน
มันต้องคนใจรักด้วยนะถ้าใจไม่รักนี่ทำไม่ได้ คือผมจะสอนคนเนี่ยผมจะไม่บอกว่าใส่ไอ้นู่นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ต้องมายืนดูเองคือให้เขาใช้ความจดจำมายืนดูเราเวลาเราทำนั่นนั่นนะอันนั้นคือเขาจะจำได้แม่น แต่ต้องเป็นคนที่ใจรักด้วยถ้าใจไม่รักก็ป่วยการ มันไม่ใช่หุงกันง่ายๆหุงยากต้องดูเม็ดข้าวให้ให้เป็นว่าข้าวเนี่ยสุกหรือยังเวลาลวก มันก็ภูมิใจนะที่คนอื่นที่เขาไม่เคยทานเนี่ยเขามาทานแล้วเขา ชื่นชม ว่าอร่อยหอม
แม้ไม่ได้ทำขายเป็นประจำเหมือนสมัยก่อน หากบังมัดก็พร้อมเปิดเตาทำข้าวบุหรี่ทุกครั้งที่มีโอกาส ทั้งเวลาที่มีคนสั่งทำพิเศษในงานบุญหรืองานประจำปีของชุมชน เพราะไม่เพียงอยากแบ่งปันความอร่อยของอาหารโบราณหากินยาก หากบังมัดยังตั้งใจที่จะสืบทอดและบอกต่อวิธีทำข้าวบุหรี่แบบไม่หวงสูตรให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้วย วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน